วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสเนื่องในวันคล้ายวันถึงแก่อนิจกรรม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงศีลทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนภัตตาหารถวายพระสงฆ์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าอัฐิคุณพุ่มทรงทอดผ้าไตรจำนวนสิบไตรพระสงฆ์สิบรูปบังสุกุล คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่สหรัฐอเมริกา ได้เข้าศึกษาต่อโปรแกรมพิเศษออทิสติกที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ International Program และโปรแกรมวิทยาศาสตร์การกีฬาคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยมีความสามารถพิเศษคำนวณตัวเลขปฏิทินและยังมีความสามารถด้านการเล่นกีฬาว่ายน้ำเจ็ตสกีทั้งได้รับมอบบัตรประจำตัวและเครื่องหมายของกองอาสารักษาดินแดนต่อมาได้ติดยศร้อยตำรวจตรีเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษและยังได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้าในพระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คุณพุ่มเจนเซ่นถึงแก่อนิจกรรมในเหตุการณ์คลื่นสึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ บริเวณเขาหลักจังหวัดพังงา สิริอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพของเด็กพิเศษและเด็กด้อยโอกาสโดยพระราชทานทุนการศึกษาให้กับเด็กออทิสติกและเด็กพิการยากจน และจากนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงวางพวงมาลัยณอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมภายในสุสานหลวงวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามซึ่งเป็นสถานที่บรรจุสรีรางคารเจ้าจอมมารดาอ่วมพิสัลยบุตรรวมทั้งพระบรมราชแห่งราชสกุลกิติยากรและสรีรางคารของคุณพุ่ม